สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงคนเกิดวันเสาร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรักนะคะ หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะแนะนำนะคะ อยากจะบอกอยากจะเตือนนะคะ กับชาววันเสาร์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คำพยากรณ์ดวงรายเดือนเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะ สำหรับชาววันเสาร์นะคะ ใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาดูนะคะว่าชาววันเสาร์นะคะ ในเดือนนี้ได้ไพ่อะไรกันบ้าง สองไม้เท้าการงานโดดเด่นนะคะนะ การงานการติดต่อประสานงานนะคะ หรือจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์นะคะนะ บางคนนี้จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือว่าบางคนมีดวงของการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษานะคะ ภาษาต่างชาติต่างประเทศ บางคนจะอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนั่นเองนะคะนะสองไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ บางคนมีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ แต่อาจจะมีในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมเข้ามา หรืออาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการงานเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะห้าเหรียญเป็นไพ่ของความอิดโรยอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะนะ เรียกว่าห้าเหรียญประกบตัวนี้ชาววันเสาร์ยังไงก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะ บางคนนี่จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกแขนขานะคะอ่อนแรงนะคะนะ หรือว่าข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนะคะนะ อาจจะเกิดการลื่นการหกล้มฟกช้ำดำเขียวเกิดขึ้นนะ รวมถึงพกไพ่ห้าเหรียญนะคะนะ เครียดกับเงินด้วยนะคะนะ การเงินประกบตัวเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเครียดกับเงินนะคะนะ อาจจะมีในเรื่องของกังวลในเรื่องของการเงินนะคะนะ หรือว่าการเงินค่อนข้างจะตึงมือนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้ไพ่ห้าเหรียญนะคะนะ เป็นไพ่ขอทานเลยทีเดียวนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรให้รอบคอบนะคะ ให้ใจเย็นนะคะ สิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องรอเวลารอโอกาสรอดูสถานการณ์สิ่งต่างๆ หรือราชินีถ้วยบางคนนะคะทำงานเกี่ยวข้องกับงานบริการได้ งานโรงแรมได้นะคะนะ บางคนอาจจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนดูแลบ้านดูแลครอบครัวนั่นเองนะคะนะ เรียกว่าราชินีถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของคนที่อาจจะกำลังใจจดใจจ่อรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะไพ่เดอะมูนนะคะ บางคนนี่ไม่รออย่างเดียวนะ กำลังอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้มีสิ่งดีๆนะคะนะขอให้ผ่านพ้นปัญหาสิ่งต่างๆขออย่างเดียวไม่ได้นะคุณต้องลงมือทำด้วยนะคะความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้นนะคะและไพ่ The Moon เนี่ยชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่บางครั้งขี้วิตกกังวลนะคะกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลไปก่อนล่วงหน้านะคะเรียกว่าคิดไปก่อนล่วงหน้านั่นเองแล้วพวกไพ่ The Moon บางครั้งชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์ด้วยนะมีเซนส์นะคะนะมักจะเห็นสิ่งลี้ลับลึกลับนะคะนะรวมถึงไพ่ The Moon เนี่ยมันจะโดดเด่นสำหรับคนทำงานกลางคืนนะคะนะค้าขายช่วงค่ำๆค้าขายอาหารโต้รุ่งนะคะงานบริการเด็กดิ้งเด็กดื่มอะไรพวกนี้นะคะไพ่ The Moon เนี่ยตกตำแหน่งเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีในเรื่องของการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะความหมั่นไส้อิจฉาริษยาอาจจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเรียกว่าให้คุณโฟกัสไปในเรื่องของการงานดีกว่านะอย่าไปใส่ใจพวก เรียกว่าคำพูดนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะที่ทำให้คุณอาจจะเกิดความรู้สึกว่าหงุดหงิดนั่นเองนะคะสามถ้วยนะเพื่อนที่ดีมิตรที่ดีก็ยังมีนะคะสามถ้วยนี้บริวารนะคะลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้หรือสามถ้วยเนี่ยชาววันเสาร์นะยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะสามถ้วยยังบ่งบอกในเรื่องของความสำเร็จด้วยนะคะห้าถ้วยนะคะอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะหรือไพ่ห้าถ้วยเนี่ยชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่เรียกว่าย้ำคิดย้ำทำนะคะนะเนี่ยเห็นไหม The Moon กับห้าถ้วยนะคิดถึงเรื่องราวในอดีตคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคิดถึงสิ่งเก่าๆที่ผ่านมาแล้วคิดถึงใครบางคนที่จากไปนะคะหรืออาจจะกำลังคิดถึงอดีตที่คุณไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันและมองไปถึงอนาคตนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะแล้วพวกไพ่ห้าถ้วยนะบางครั้งน้อยใจหัวหน้างานนะคะน้อยใจเพื่อนร่วมงานน้อยใจโชคชะตานะคะชาววันเสาร์นะระวังจะเป็นโรคซึมเศร้าไบโพล่าด้วยนะคะบางครั้งโรคส่วนตัวสูงนะและชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่มโนเก่งนะคะ เด็กถือดาบนะคะตำแหน่งปัญหาสิ่งแก้ไขของคุณนะคะปัญหาของคุณนั่นก็คือความว้าวุ่นความกังวลนะคะความลังเลโลเลนะคะนะภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลังนะคะจะไปต่อก็ห่วงข้างหลังนะคะนะจะอยู่จะอยู่ที่เดิมก็ห่วงเอ๊ะอนาคตจะเป็นยังไงนะคะนะเพราะฉะนั้นเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดเกิดขึ้นนะคะอย่าอยู่กับคำว่าภาวะพะวงความโลเลความลังเลนะคะนะไม่ได้สร้างผลดีให้กับตัวเรานะคะสิบเหรียญนะคะสิ่งที่จะเข้ามาช่วยเหลือสิบเหรียญนี้จะเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่คนอายุเยอะคนอายุมากจะเข้ามาส่งผลนะคะหรือสิบเหรียญบางคนนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนการร่วมหุ้นนะคะนะทำธุรกิจกิจการภายในครอบครัวนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการสืบทอดนะคะธุรกิจนะคะต่อจากครอบครัวด้วยนะคะแต่ใครที่มีหุ้นส่วนอยู่นะคะเรียกว่าในเดือนนี้อาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วนนะมันจะเป็นปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่าใครที่มีหุ้นส่วนนี้ทุกอย่างมันต้องชัดเจนนะคะในเรื่องของตัวเลขบัญชีการเงินสิ่งต่างๆนะคะ ก็เรียกว่าเด็กถือดาบนี่มันจะมีปัญหาจุกจิกหัวใจเนาะเหมือนที่บอกนะคะ แฮงแมนนะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกน้ำท่วมปากนะคะอึดอัดใจตกกระไดพลอยโจรนะคะแฮงแมนบางครั้งตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันนะคะนะเรียกว่าไม่รู้จะทำยังไงดีเลยทีเดียวนะคะเหนื่อยเบื่อเครียดกับปัญหากับสิ่งต่างๆนะคะมันดูอึดอัดใจไปหมดนะคะในช่วงนี้เจ็ดเหรียญนะคะนะเรียกว่าอาจจะกำลังคิดวางแผนวางแผนนะคะอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ การงานในเดือนนี้นะสำหรับคนที่มีงานประจำทำอยู่แล้วเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะเหนื่อยกับเอ่อเหนื่อยกับสิ่งที่คุณทำอยู่เบื่อกับสิ่งที่คุณทำอยู่หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเบื่อที่จะทำอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆอยากมองหาอะไรใหม่ๆอยากเปลี่ยนงานอยากโยกอยากย้ายนะคะใครที่คิดว่าเอ๊ะถ้าเปลี่ยนงานแล้วจะดีไหมอันนี้เรียกว่าอาจจะไม่ได้แตกต่างจากที่เดิมนะคะหมอฟ้าแนะยังไม่แนะนำว่าคุณให้คุณเปลี่ยนงานนะเพราะว่าเปลี่ยนไปแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะนะเรียกว่าอาจจะไม่แตกต่างจากเดิมนะคะเพราะฉะนั้นทำงานประจำอดทนทำงานประจำไปก่อนนะคะนะเพราะว่าปัญหาในสิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับบุคคลรอบข้างทั้งนั้นเลยนะเรียกว่าการนินทาการติฉินนะคะแล้วคุณเป็นคนที่คิดทุกเรื่องคิดทุกอย่างขี้น้อยใจอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นหมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณทำหน้าที่ของคุณเนี่ยให้มันดีที่สุดนะคะนะรับผิดชอบทำในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยให้มันออกมาดีที่สุดนะคะนะทำผลงานของเราให้ดีนะคะเพื่อที่จะเอาชนะนะคะคำติฉินนินทาของคนรอบข้างนั่นเองนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของใครที่มีธุรกิจกิจการอยู่ในเดือนนี้มันอาจจะดูเงียบๆซบเซานะคะนะเรียกว่ามันอาจจะเครียดๆคุณอาจจะต้องมองหาอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะนะมองหาแนวทางใหม่ลู่ทางใหม่นะคะนะการทำอะไรใหม่ๆโปรโมชั่นใหม่ๆสินค้าตัวใหม่ๆนะคะนะหรือว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆที่มันมากขึ้นนะคะบางครั้งอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับพวกออนไลน์ด้วยนะคะนะ รวมถึงนะคะนะก็เรียกว่า <coughs> ใครที่ตกงานว่างงานนะคะในเดือนนี้ถามว่าจะได้งานไหมหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะยังไม่ได้งานที่คุณถูกใจนะคะคุณอาจจะไม่ได้งานที่คุณถูกใจหรือไม่ได้งานที่คุณรู้สึกว่าชอบอยากจะทำนะคุณอาจจะไปได้งานที่เรียกว่ามันไม่ตรงกับที่คุณอยากได้อะนะก็เรียกว่าทำทำไปก่อนนะคะเพราะว่าในช่วงนี้นะไม่ใช่ว่าคนเลือกงานได้นะคะแต่งานนะจะเลือกคนนะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ทำทำไปก่อนจะดีกว่านะคะแล้วค่อยหามองมองหางานใหม่ที่มันถูกใจเรานะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของการงานจบไปแล้วเนาะการงานมันมีความเบื่อเกิดขึ้นนะคะนะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าทนไปก่อนนะคะในเรื่องของการงานรวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนะคะการเงินสิบเหรียญนะชาววันเสาร์คุณอาจจะกำลังรอเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะนะเพื่อที่จะมาลงทุนนั่นเองนะคะสิบเหรียญเนี่ยจะมีเงินเข้ามาจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินหรือบางคนสิบเหรียญจะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านนะคะนะบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยการต่อเติมบ้านนะคะบางครั้งการเงินของคุณอาจจะหมดไปกับการต่อเติมบ้านนะคะหรือว่าบางคนนะคะใครที่กำลังอยากจะได้บ้านนะ ถ้าจะซื้อนะคะนะเรียกว่าลำพังตัวคุณคนเดียวอาจจะไม่ผ่านนะในเรื่องของเอกสารนะคะ เรียกว่าอาจจะต้องมองหาคนกู้ร่วมซื้อร่วมนะคะหรือว่าคุณอาจจะได้บ้านมือสองนะอาจจะไม่ได้บ้านใหม่เลยทีเดียวนะคะ ถ้าในเดือนนี้นะสำหรับเช้าวันเสาร์นะคะหรือใครที่กำลังอยากจะได้รถก็เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นรถหรือเป็นบ้านนะคะเรียกว่าดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะเพราะว่ามันอาจจะต้องมีในเรื่องของการซื้อร่วมการกู้ร่วมเกิดขึ้นนั่นเองบางคนในเดือนนี้นะจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อด้วยนะคะหรือว่าบางคนจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำนะคะการไถ่ถอนนะคะเอ่อเรียกว่าบางคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการรีไฟแนนซ์ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการรีไฟแนนซ์บ้านหรือว่ารีไฟแนนซ์รถนะคะการเงินมันค่อนข้างจะตึงมือนะการเงินคุณเวลามันเข้ามาก้อนหนึ่งเนี่ยมันก็จะหมดไปก้อนหนึ่งมันเป็นแค่เงินผ่านมือนะคะนะมันไม่ใช่เงินเก็บนะคะชาววันเสาร์คุณการเงินของคุณเนี่ยนะเรียกว่าบางทีอาจจะหมดไปกับอาหารของกินนะคะนะหมดไปกับบริวารลูกหลานก็ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการเงินในเดือนนี้ถามว่าเอาตัวรอดได้ไหมเอาตัวรอดได้เนาะแต่มันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะนะส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะคะเพราะว่าชาววันเสาร์ในเดือนนี้นะคุณอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะหรือคนในครอบครัวนะคะอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะความรักชาววันเสาร์ตัวคุณเป็นสองไม้เท้านะคะคนรักเป็นไพ่เดอะมูนเห็นไหม สองไม้เท้าเนี่ยคุณอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานหรือให้ความสำคัญกับอย่างอื่นนะคะมากกว่าในเรื่องของความรักคุณอาจจะไปให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานการหาเงินอนาคตให้กับครอบครัวจนบางครั้งอาจจะเกิดความละเลยนะคะนะกับคนรักของคุณนะคะทำให้คนรักของคุณอาจจะมีในเรื่องของความน้อยใจนะคะการงอนกันหรืออาจจะเรียกร้องความสนใจจากคุณนั่นเองนะคะมันก็เลยทำให้ความรักของคุณในเดือนนี้มันจะเป็นปัญหาจุกจิกหัวใจพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันอยู่เรื่อยๆกระทบกระทั่งกันอยู่ตลอดนะคะนะเรียกว่าเกิดจากการที่คุณไม่มีเวลาให้กันนั่นเองนะคะนะไม่ใช่ว่าคนรักไม่มีเวลาให้คุณนะหมอฟ้ามองว่าชาววันเสาร์ไม่มีเวลาให้คนรักมากกว่านะคะเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของการเงินซะมากกว่าเห็นไหมคุณจะเครียดกับในเรื่องของการเงินคุณจะเครียดกับในเรื่องของการงานจนคุณไม่ได้คุณไม่ได้ใส่ใจแฟนคุณเลยนะคุณอาจจะปล่อยปละละเลยนะคะเออกับแฟนคุณเนาะมันก็เลยทำให้เรียกว่าความรักของคุณในเดือนนี้มันจะดูอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงๆเครียดๆอึมครึมนะคะนะการการทานข้าวร่วมกันหรือว่าพากันไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศอันนี้จะช่วยได้นะสำหรับคนที่มีคู่นะคะมันจะทำให้ความรักของคุณค่อนข้างจะดีขึ้นนะคะหรือถ้าไม่มีเวลาที่จะเฮ้ยพาคนรักนะคะไปเที่ยวไปพักผ่อนก็ให้หันมาเนาะหันมาพูดคุยกับเขาบ้างหันมาใส่ใจนะคะความรู้สึกหรือว่าดูแล take care รายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันบ้างนะคะมันจะทำให้ความรักของคุณน่ะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะนะไม่อึมครึมไม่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 หงุดหงิดนะ หรือมีกรณีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่แล้วเนี่ยหมอฟ้ามองว่ารักๆเลิกๆนะยังตัดกันไม่ขาดด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะบางคนรักไปทุกไปรักไปช้ำไปอึดอัดใจไปจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะนะเรียกว่าเหนื่อยกับความรักนั่นเองนะคะ เรียกว่าถามว่าเลิกไหมมันไม่มีดวงของการเลิกรากันเกิดขึ้นนะแต่มันเป็นมันเป็นแบบรักๆเลิกๆอ่ะนะคะนะงอนกันโกรธกันไม่เข้าใจกันนะคะนะเครียดกังวลอึดอัดทุกข์นะความรักของคุณในเดือนนี้มันเหมือนกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่ามีความรักปัจจุบันอยู่ละแต่อาจจะไปได้รับข่าวข่าวแฟนเก่ารู้เรื่องแฟนเก่าเข้านะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเกิดความเกิดความลังเลโลเลนะรักพี่เสียดายน้องเกิดขึ้นนะคะอันนี้ต้องตัดสินใจให้ดีนะอย่าให้ความรักครั้งเก่าๆมาส่งผลนะคะกับความรักในปัจจุบันของคุณนะคะนะอดีตมันคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราต้องโละทิ้งนะคะนะเราต้องอยู่กับความรักปัจจุบันคนปัจจุบันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณคุณคุณรู้สึกว่าคุณกังวลในเรื่องของความรักนะคุณอยากจะมีความรักดีๆนะคะอยากจะมีคนเอาใจใส่ดูแล take care นะคะนะคุณแต่พอมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่ขี้รำคาญนะชาววันเสาร์หมอฟ้ามองว่าถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยคุณเป็นคนที่ขี้รำคาญค่อนข้างจะเอาแต่ใจขี้น้อยใจขี้งอนนะคะนะคุณชอบให้คนมาเอาใจคุณแต่บางทีคุณไม่ชอบที่จะเอาใจใครนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าอยากจะมีความรักดีๆแต่บางทีไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะกลัวผิดหวังกลัวเสียใจกลัวอกหักกลัวถูกหลอกนะชาววันเสาร์ลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่กลัวถูกหลอกนะคะกลัวคนที่เข้ามาตีสนิทเนี่ยมามาหวังผลประโยชน์จากคุณนะคะนะไม่ได้มาเพราะว่าความจริงใจเพราะว่าความรักมันก็เลยทำให้คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะถ้าถามว่าคุณมีคนคุยไหมหมอฟ้าเชื่อว่าคุณมีคนคุยนะแต่รู้สึกว่าคือมันอารมณ์ประมาณคุยคุยไปเรื่อยๆอ่ะไม่ได้คิดที่จะสานความสัมพันธ์ต่อนะคะคุยแก้เหงาคุยคลายเครียดน่ะมันเหมือนเป็นแค่แบบคนที่เข้ามาคุยกับคุณน่ะคุณคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นแค่คนคั่นเวลามากกว่านะคุณไม่พร้อมที่จะสานความสัมพันธ์ต่อด้วยซ้ำนะคะบางครั้งเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาววันเสาร์ในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนมีคู่นะหมอฟ้ามองว่าคุณจะไปให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานแล้วก็เงินมากกว่าในเรื่องของความรักนะคะมันก็เลยทำให้ความรักของคุณไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่มันก็เลยดูเหงาเงาไปนะคะเหงาเงาไปโดยอัตโนมัตินั่นเองนะเรียกว่าอาจจะเป็นแบบนี้ทั้งเดือนนะคะ อ่ะเรามาดูในเรื่องคนโสดยังโสดอยู่นะบทสรุปนะคะคนโสดยังโสดอยู่มีคนคุยไหมมีคนคุยนะคะนะแต่สถานะไม่ได้คืบหน้าไม่ได้ชัดเจนนะคะ ส่วน อ่าส่วนในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่เดือนนี้นะคะ อาจจะทำงานหนักนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของความดันไมเกรนนะคะนะปวดช่วงบ่าช่วงไหล่ช่วงต้นคออาจจะตึงๆนะคะนะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของความเหนื่อยๆนะคะล้าๆเพลียๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เรียกว่าเกิดจากความเครียดทั้งนั้นเลยนะ หรือใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว อันนี้ต้องหันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะนะอย่าปล่อยปละละเลยในเรื่องของสุขภาพร่างกายมัวแต่บ้างานทำงานโฟกัสในเรื่องของการงานมากจนเกินไปนะคะนะสุขภาพร่างกายของคุณอาจจะเกิดการทรุดโทรมแล้วก็ย่ำแย่ได้นะคะ ใครที่เคยเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำแท้งจะด้วยความตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ หรือเข้าไปมีส่วนรู้เห็นก็ดีนะอันนี้ให้หมั่นทำบุญให้กับน้องเขาบ่อยๆด้วยนะคะนะสำหรับชาววันเสาร์นะคะเรียกว่าคุณอาจจะมีกรรมกับเด็กนะคะนะมีกรรมกับเด็กมีบางสิ่งบางอย่างติดตามตัวคุณอยู่ทำอะไรมันดูขัดแข้งขัดขาไปหมดนะคะนะเพราะฉะนั้นให้ทำบุญกับเด็กนะคะ แล้วก็ชาววันเสาร์นะคะพวกไพ่แฮงแมนเนี่ยนะคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกมดลูกนะคะปวดท้องปวดประจำเดือนนะคะบางคนจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะความดันไมเกรนเกิดจากความเครียดนะหรือว่าบางคนเนี่ยจะส่งผลกระทบไปถึงพวกไตกระเพาะปัสสาวะด้วยนะกรวยไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ดูแลในเรื่องของอาหารการกินด้วยดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะอย่าคิดอย่ากังวลเยอะอย่ามโนอย่าฟุ้งซ่านนะคะมันจะทำให้สุขภาพจิตเสียนะคะพอจุดพอสุขภาพจิตย่ำแย่นะคะสุขภาพร่างกายมันก็จะทรุดโทรมตามลงไปด้วยนะคะชาววันเสาร์นะ ชาววันเสาร์นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะคะนะ ทุนการศึกษาเด็กนะคะนะหรือว่าเกี่ยวข้องกับมูลนิธิเด็กนะคะทำบุญกับเด็กกำพร้าเด็กยากไร้เด็กด้อยโอกาสกว่านะคะหรือว่าอาจจะทำบุญกับคนพิการก็ได้นะบางคนนะคะทำบุญกับคนพิการได้นะคะนะทำบุญกับขอทานนะคะหรือถ้าว่าทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดก็ได้นะทำบุญกับหมาแมวนะคะนะจะเป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของการถูกนินทาการให้ร้ายนั่นเองนะคะนะทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะปล่อยสัตว์เล็กสัตว์น้อยกุ้งหอยปูปลานะคะเรียกว่าชาววันเสาร์ให้มีในเรื่องของการให้ทานการให้ชีวิตนะคะนะการให้ชีวิตการต่อชีวิตกับบุคคลอื่นอันนี้เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงนะคะให้กับชาววันเสาร์ด้วยนะคะ แล้วชาววันเสาร์นะ ในเดือนนี้นะคะให้คุณปัดกวาดทำความสะอาดบ้านให้ดีนะคะตรงไหนที่มันรกมันมีฝุ่นเยอะนะคะนะเรียกว่าจัดการเนาะให้มันเป็นระเบียบให้มากขึ้นนะคะมันจะเป็นการเสริมโงเ่เฮงนะคะในเรื่องของบ้านที่อยู่นะคะหรือว่าธุรกิจกิจการด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่ มีเลขสอง มีเลขแปด มีเลขสาม มีเลขศูนย์ และเลขห้านะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าฟังแล้วถูกอกถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ หรือว่าจะไปกด Super Thanks นะคะ เพื่อที่จะเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนช่องก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ